วันนี้ผมกำลังจะพูดว่า ถ้าวันนี้จะทำงานแล้วมีแค่เงินเดือน ไม่มีวันรวย วันนี้ต้องให้เงินทำงาน แต่ต้องทำงานแบบถูกวิธี ถ้าคุณผู้ชมเอาเงินไปฝากในธนาคาร เพื่อรอเจ็ดปีข้างหน้า แล้วได้ดอกผลของมันน่ะ มันนานเกินไป คุณผู้ชมจะต้องใช้วิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ ผมสอนไปแล้ว เอาเงินไปแลกเงินให้เงินทำงาน เมื่อได้ผลต่างของการแลกเปลี่ยนเงินตรากำไรสามสิบสตางค์มันสุดคุ้ม ปีหนึ่งทำสิบครั้งได้สามบาท ก็ยังดีกว่าต้องรอผลปันผลน่ะ อีกเจ็ดปีข้างหน้าห้าปีข้างหน้า ถ้าฝากเงินประจำฝากเงินระยะยาว หรือฝากเงินเพื่อสุขภาพ ผิดวิธีครับ เรากำลังตกเป็นเหยื่อในกระแสโลก ให้เงินเขาแล้วเขาเอาไปบริหาร เขาก็เป็นผู้ร่ำรวย เรามีเงินทุกคนก็เอาเงินไปให้เขา เพียงแค่เราต้องการเงินน้อยนิด แต่เราไม่รู้วิธีการความร่ำรวย วันนี้คุณผู้ชมรวยได้ สร้างเงินที่มีอยู่ในมือ กำไรสามบาทต่อปี ครั้งละสามสิบสตางค์กำไรก็เป็นแลกแลกสิบครั้งต่อปีมันคงไม่ไม่เกินความเป็นจริงสิบครั้งต่อปีสิบปีสามสิบบาท แต่ถ้าคุณผู้ชมไปฝากเงินในธนาคาร เพื่อสุขภาพนะ มันมีฝากแบบนั้นด้วยเนาะห้าปีเริ่มรับปันผล แต่ห้าปีคุณได้แค่สามเปอร์เซ็นต์มันเป็นบันไดเนาะขั้นบันไดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ไอถ้าคุณทำครั้งสาม สามบาทต่อปีห้าปีคุณได้สิบห้าบาท มากกว่าตั้งเยอะ คุณไปรอเงินที่เขากำลังบอกคุณว่ามันคือความมั่นคง แล้วถ้าคุณถอนเงินก่อนกำหนด คุณถูกหัก ค่าธรรมเนียม แล้วคุณไม่ได้ดอกเบี้ยด้วย อย่าตกอยู่ในกระแสของโลกที่กำลังครอบงำ ถ้าคุณผู้ชมเชื่อผม วันนี้ให้เงินทำงานแบบถูกวิธี ถ้าเอาเงินไปซื้อเอ่อทรัพย์สินบางอย่างแล้วกัน เช่น ท้องไร่ท้องนา คุณผู้ชมเชื่อไหม เราหาเงินในเมือง เราบอกว่าเดี๋ยวพอถ้าฉันเลิกทำงานอายุห้าสิบหกสิบ แล้วฉันจะกลับมาบ้านเกิดชนบท ฉันก็ไปซื้อท้องไร่ท้องนา รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นสองอย่าง หนึ่ง ท้องไร่ท้องนานั้นไม่มีมูลค่าเลย ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เรา จนถึงวันนี้มูลค่ามันไม่มีเลย เพราะมันคือไร่นา ไร่นาแสดงว่าคุณผู้ชมต้องปลูกข้าวทำสวน แล้วปีหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมได้เท่าไหร่ เมื่อเราดูจากพ่อแม่เราหรือรุ่นปัจจุบัน ลองดูนะว่าผ่านไป ผ่านไปหนึ่งปีเขาขายแล้วได้ผลกำไรเข้ากระเป๋าหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่เอง หลักหมื่น ไม่ถึงแสน สำหรับคนที่มีรายได้ปานกลางและยากจน นี่กำลังพูดถึงความจริงนะ แล้วมูลค่าของท้องไร่ท้องนาในที่ดินนั้นไม่มีมูลค่าเลย เพราะมันไม่ได้เหมือนในเมือง มันไม่ได้อยู่ใกล้ห้อง ห้องชุดมันไม่ได้อยู่ใกล้สนามบินมันไม่ได้อยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้ามันไม่ได้อยู่ใกล้โรงงานมันไม่ได้อยู่ใกล้ มหาวิทยาลัยมันไม่ได้อยู่ใกล้ แหล่งชุมชน หอพัก ฉะนั้นมันไม่มีวันที่จะเพิ่มมูลค่า คุณผู้ชมติดลมอยู่แค่สองเรื่องนะหนึ่งท้องไร่ท้องนานั้น มันต้องปลูก มันถึงจะมีผลผลิต แล้วคุณคุณผู้ชมบอกว่าทำงานออฟฟิศแล้วจะกลับมา สร้างมูลค่าจะกลับมาตายบ้านเกิดมาอยู่กับพ่อกับแม่ปู่กับย่า แต่เขาไม่ประสบความสำเร็จเลย ผมไม่ได้หมายถึงว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ แต่กำลังพูดถึงความจริง ไม่มีคนไหนที่เป็นอย่างนั้นและประสบความสำเร็จ ไม่มีทาง อ่ะบอกเลยสิ หนึ่งไร่คุณทำข้าวได้กี่กี่กระสอบ แล้วคุณลงทุนเท่าไหร่ แล้วคุณจะต้องต่อสู้กับ สิ่งที่เป็นพาราสิตอะ สิ่งที่มันแบบ รอฟ้ารอฝนน่ะ สิ่งที่มันคาดการไม่ได้เลยอ่ะ เช่นฟ้าฝนเงี้ย หรือมันมีการระบาดอ่ะตัวเพี้ยตัวนู้นตัวเนี้ย เห็นไหมว่า มันมีการทำทดลองมาเยอะแล้วตั้งแต่ปู่ย่าตายายพ่อแม่เรา ไม่ผิดนะ แต่ไม่ใช่วิธีการให้เงินทำงานการไปซื้อทรัพย์ ที่เป็นมูลค่าแบบเนี้ย มันไม่ได้เกิดแต่ถ้าเรา ไปซื้อที่ดิน อาจจะเป็นท้องไร่ท้องนาก็ได้ ซึ่งทุกวันนี้ผิดกฎหมายนะกฎหมายโลกนะไม่กฎหมายไทยกฎหมายไทยเนี่ยมันได้คุณมีท้องไร่ท้องนาคุณแค่ถมที่แล้วก็สร้างบ้านได้แต่ผมกำลังจะบอกไม่ใช่ปัญหาโอเคแทนที่คุณจะไปปลูกปลูกพืช เปิดพืชไร่หรือทำสวนทำนาเงี้ย คุณไป สร้างบ้านเล็กๆหรือว่าหอพักเล็กๆในแหล่งชุมชนที่ไม่ใช่เลือกว่าจะไปอยู่ตรงไกลชุมชนเนี่ย ให้คนเช่า เอออย่างนี้มันดูแบบ เออมันเริ่มเห็นเงินขึ้นนะ เพราะว่ามูลค่าเมื่อคุณทำไประยะหนึ่งเนี่ย ทรัพย์ตรงนั้นหรือที่ดินตรงนั้นมันมีมูลค่าเพราะว่ามันมีอาคารมันมีสิ่งปลูกสร้าง นี่ผมเล่าให้ฟังแล้วกัน แต่วิธีที่ง่ายกว่านั้นเลย ไม่ต้องไปคิดเลย คุณผู้ชมจะอยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้ปลอดภัย ในกรุงเทพมหานครนะ โอ้เรียกซะเต็มเลย อากาศเนี่ยนะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า unhealthy แล้ว sensitive unhealthy ด้วย ความหมายก็คือ มีมลพิษ ที่เกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อย สามร้อย อันตรายมากเป็นสีม่วงสีแดง แล้วเราอยู่กับมันทุกวันน่ะ น้ำมัน เขม่า ควันพิษ โรงงาน น้ำเสีย ฝุ่นละออง ฝุ่นควัน คุณผู้ชมเข้าไปในในในโทรศัพท์มือถือก็ได้ แล้วก็คลิกเข้าไปที่อุณหภูมิในแต่ละจังหวัดที่เราอยากจะรู้ set location แล้วก็เปิดดู มันจะบอกเลยว่าตอนนี้มลพิษในอากาศเท่าไหร่ กรุงเทพเนี่ย ไม่เคยเป็นสีเขียว มีแต่สีส้ม สีเหลือง สีแดง สีม่วง เท่านั้น อันตรายนะ วันนี้สุขภาพของเราสำคัญ ชีวิตเราสำคัญ วิธีแรกนะที่ผมบอกนะ ให้เงินทำงานด้วยวิธีการ แลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศทำตามที่ผมแนะนำ ผมมีสอนฟรีอยู่ แต่ถ้าอยากจะรู้ลึก กำไรมากกว่าสามบาทในหนึ่งปี เรียนกับผมได้ แต่คุณผู้ชมต้องทำเอง ผมไม่ได้รับรับเทรด เพราะผมไม่เคยสอนวิธีการเทรด ผมไม่ได้สอน forex แล้วผมก็ไม่ได้รับเปิด account เหมือนยูทูบเบอร์หลายๆคน ความเสี่ยงนั่นคือให้เขาทำ แต่นี่คือเงินสดเราเป็นคนไปแลกเงินสดต้นทุนยังอยู่กับเรา เงินของคุณผู้ชมต้องเป็นเงินของเรา แต่ถ้าจะเรียนต้องมีค่าครู ต้องพร้อม ทั้งกายและใจและเงิน ถ้าไม่พร้อมผมไม่สอน เพราะว่าผมมีสอนฟรี นี่คือวิธีการทำให้เงินทำงานจริงๆจังๆ ถ้าคุณผู้ชมเชื่อ ลองไปทำดูก่อนได้ ผมมีสอนพิมพ์คำว่าแลกเปลี่ยนเงินตราหมอแกน แค่นี้แหละเดี๋ยวมันก็โผล่มา อย่างสุดท้ายนะ บางคนเนี่ยก็ไปทำเป็น นายหน้า นายหน้านี่ก็มีเงิน เพราะว่าในหน้าเนี่ยมันคือได้ค่าคอมมิชชั่น แต่อาชีพหนึ่งก็คือการขายตรง ขายตรงเนาะ การขายตรงเรื่องสุขภาพก็มีนะ เช่นบริษัท เอ ไอ เอ หรือว่าบริษัทอะไรนะ อะไรนะ เป็นของฝรั่งเศสก็มี สรุปก็คือ มีทั้งคนประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จ ขายตรงก็เหมือนกันคนทำ แอมเวย์ คนทำบริษัทนูสกิน หรือหลายๆบริษัทเนี่ย ยูนิซิตี้ หลายๆบริษัทละกัน มีคนล้มหายตายจาก เยอะแยะมากมาย จะมีสักกี่คนที่ประสบความสำเร็จ เข้าใจความหมายผมเนาะคุณผู้ชมรู้อยู่แก่ใจ ฉะนั้น ความสำเร็จ ต้องเกาะเกี่ยวกับวิธีการของเขา แล้วต้องขยันด้วยนะ ขยันพูด ขยันวางแผน ขยันหากลุ่ม ขยันขาย คุณผู้ชมทำสิ่งนี้ ยังมีโอกาส นอกเหนือจากเวลาปกติที่ทำงานนะเพราะหลายคนมีอาชีพอาชีพปกติไปแล้วแล้วก็ไปทำเสริม จนในที่สุดเห็นเงินเห็นทองก็ไปทำเป็นแบบ full time ทำแบบเต็มตัวเนาะ แต่จะมีคนสักกี่คนที่จะประสบความสำเร็จและรวย ผมบอกให้นะผมว่าไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ คนที่รวยเนี่ยผมบอกแล้วทุกอาชีพบนโลกใบนี้คือเจ้าของธุรกิจ คนที่สามารถที่จะล้มได้ก็เจ้าของธุรกิจเหมือนกันส่วน ลูกจ้างเนี่ยไม่มีวันรวยเราไม่ต้องไปพูดถึง มันไม่มีวันที่จะรวยแต่คนที่จะรวยคือเจ้าของธุรกิจคนที่กำเงินก้อนใหญ่ ฉะนั้นวันนี้มีวิธีเดียวที่ทำให้คุณผู้ชมรวย ผมหลับตาดูแล้วนะวิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ อย่าลืมนะทฤษฎีผม วิชาผมไม่ได้หมายถึง forex หรือรับแลกเงินหรือว่าเอาเงินมาให้ผมแล้วผมไปเทรดไปเปิด account ที่หลอกลวงชาวบ้านไม่ใช่นะ มีคนทำอย่างนี้เยอะแยะมากมาย อย่าตกเป็นเหยื่อใช้วิจารณญาณและสิ่งสำคัญที่สุด เรื่องราวที่ผมพูดทั้งหมดเป็นประสบการณ์โดยตรงของผม คุณผู้ชมก็นำไปพิจารณาใช้วิจารณญาณ และสิ่งสำคัญที่สุดเวลาผมทำนายดวงผมเป็นหมอดู ยิ่งต้อง ชั่งใจ แต่ สิ่งที่ผมพูดลองดูว่ามีเหตุผลพอไหมเชื่อถือได้ไหมลองลงมือทำเพราะผมต้องการให้คุณผู้ชมเป็นเจ้าเจ้าชีวิตตัวเอง วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ